สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวการเดินทางจากอุบลมากรุงเทพด้วยงบ 700 บาท ซึ่งงบ 700 บาทนี้ มันจะมีค่าอะไรบ้าง มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้ก็มาอยู่กับเราอย่างเช่นเคยเนาะในวันนี้นะคะเรามาตามหัวข้อคลิปเลยที่บอกว่ามารีวิวการเดินทางจากอุบลมากรุงเทพนะคะ ด้วยงบ 700 บาท ซึ่งน้ำบอกเลยว่า 700 บาทเนี่ยสำหรับคนอื่นคือถูกมาก ถูกที่สุด และก็บอกก่อนเลยนะคะว่าประหยัดมาก เพราะว่าในระหว่างการเดินทางไม่มีการซื้ออะไรเลยค่ะทุกคน <laughs> โอเค อย่างแรกนะคะ น้ำจะแบ่งเป็น 2 อย่างในงบ 700 นะคะ ที่น้ำใช้จ่ายไป อย่างแรกก็จะเป็นค่าการเดินทางก็คือค่ารถตู้นะคะ อันนี้เขาเก็บ 600 บาทจากอุบลมากรุงเทพคนละ 600 บาทอ่ะไปแล้ว อีก100 บาทน้ำจ่ายอะไรอีก100 บาทนะคะ ก็ตีไปซื้อยางเมารถอ่ะซื้อนมมาไว้กิน แต่ก็ไม่ได้กินอะไรนะคะ แล้วทีนี้ในระหว่างการเดินทางเนี่ยเขาก็จะจอดให้เราเข้าปั๊มทานอาหารอะไรแบบนี้ คนอื่นเขาก็จะเข้าเซเว่นแต่ว่าน้ำไม่ทำอะไรนอกจากจะเข้าห้องน้ำแล้วก็มานั่ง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 รอจนกว่าคนขับเขาจะพาเดินทางต่อนะคะ ทุกคนแค่นี้ในระหว่างการเดินทางนะคะ งบ 700 บาทสำหรับใครอยากจะประหยัดแบบนี้ก็ทำแบบน้ำนะคะ ทุกคน โอเค ในวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ